ดีเจมะตูมค่ะเปิดใจทั้งน้ำตากับเพื่อนสาวแอร์นะคะ บอกว่ามีโอกาสหลายครั้งมากที่เพื่อนเนี่ยจะเลิกคบเราแต่ก็ยังไม่เลิกคบถึงทุกวันนี้ ก่อนหน้านี้เจอดราม่าแทบไม่เว้นวันเลยสำหรับดีเจมะตูม เจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาขอโทษทุกๆดราม่าเดินหน้าปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดที่ผ่านมา ล่าสุดค่ะดีเจมะตูมเนี่ยก็ได้เผยคลิปผ่านทางช่อง YouTube ดีเจมะตูมในตอนนัดแอร์มาเคลียร์ใจขอโทษที่เคยทำให้ร้องไห้ไม่รู้กี่เรื่อง มีบางช่วงบางตอนนะคะที่มะตูมเนี่ยบอกว่าจะมีประโยคที่แอร์เนี่ยพูดบ่อยมาก ว่ามึงน่ารักว่ะทำไมไม่น่ารักแบบนี้กับทุกคนวะทุกคนเนี่ยต้องเข้ามาพูดกับแอร์ว่าคบกับตูมไปได้ยังไงอะคำพูดแบบนี้ตูมจะรู้สึกแบบทำไมวะกูกับแอร์คบกันทำไมคนอื่นต้องมานั่งมองหรือตัดสินมิตรภาพของพวกเราทั้งคู่แต่พอมาวันนี้อ่ะเราผ่านการตกผลึกอะไรบางอย่างมามันทำให้เราคิดได้ว่าหรือเราเป็นแบบนั้นจริงๆมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจแอร์มากๆมีครั้งหนึ่งแอร์โทรมาบอกว่ามึงรู้ป้าว่ามีคนในวงการหลายคนเนี่ยที่เขาไม่โอเคกับมึงกับการกระทำมึงด้วยเรื่องนี้เรื่องนี้แต่เขาฝากอนุโมทนามาแล้วกูเห็นด้วยกับเขากูเห็นข้อเสียของมึงนะตูมกูอยากให้เพื่อนกูเนี่ยไปตั้งใจศึกษาธรรมะและออกมาเป็นคนใหม่จริงๆนะเว้ยอยากให้อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปจริงๆนี่คือความปรารถนาจากเพื่อนคนหนึ่งและมีครั้งหนึ่งที่ไปออกรายการแฉด้วยกันกับหัวข้อเอาแอร์มาพูดถึงเรื่องแต่งงานหลังเพิ่งถูกขอแต่งงานเราก็แฉแบบสดๆเรานู่นนี่ในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับงานแต่งงานเลยก็มีเพื่อนแอร์หลายคนถามแอร์ว่ามึงคบกับมะตูมได้ยังไงวะจริงๆอ่ะแอร์มีโอกาสหลายครั้งที่จะบอกเลิกคบกับตูมแต่แอร์เนี่ยไม่เคยทำให้ตูมรู้สึกว่าเขาจะไปจากตูมแต่เขาทำให้รู้สึกว่าทุกวินาทีเนี่ยว่ากูยังรอให้มึงเปลี่ยนอยู่นะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แค่ให้คิดได้สักหน่อยก็ยังดีตูมอยากจะเปลี่ยนเพราะความเหน็ดเหนื่อยและความพยายามของเพื่อนตูมรู้สึกว่าที่ตูมดีได้ทุกวันนี้มาระดับหนึ่งก็เพราะแอร์ที่ตัดสินใจทำเทปนี้รู้สึกว่าด่ามึงไม่ให้เกียรติมึงต่อหน้าคนมาเยอะมากรู้สึกผิดและอยากขอโทษทำไมกูไม่ขอโทษต่อหน้าคนนะแอร์ก็บอกว่ากูไม่โกรธมึงเว้ยมาตูมบอกต่อว่ากูรู้ว่าไม่โกรธกูแต่เห็นไหมกูยังไม่ทันได้พูดเรื่องนี้มึงก็ร้องไห้ออกมาก่อนเพราะสุดท้ายก็เป็นแผลในใจมึงอยู่ดีเลยไม่รู้จะทำให้รู้สึกดีกับการมีกูเป็นเพื่อนได้ยังไงแอร์บอกต่อนะคะว่ากูมองแค่ว่าตูมเนี่ยน่ารักกว่านี้ได้ละเอียดกว่านี้ได้แค่นั้นเองไม่เคยโกรธแต่มันเป็นความรู้สึกน้อยใจเสียความรู้สึกว่ารักและหวังดีทุกสิ่งที่พูดมั่นใจว่ากูละเอียดกับคำพูดกูมั่นใจและพร้อม support มึงไม่ว่าอะไรก็ตามบางทีเหมือนมึงอ่ะไม่ฟังแล้วกูก็เออไม่ไหวอ่ะแต่ไม่เคยเสียใจที่มีเพื่อนแบบมึงไม่ต้องขอโทษเป็นคนละเอียดขึ้นก็พอเชื่อกูทุกคนจะได้รักมึงอย่างที่กูรักก็เป็นการเปิดใจของมะตูมและแอร์นะคะถือเป็นความสัมพันธ์ดีๆของเพื่อนรักทั้งสองคนนะคะจะเห็นได้ว่าทั้งสองคนค่ะร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคนะคะเพราะมีช่วงนึงเนี่ยดีเจมะตูมเจอดราม่าหนักมากแต่ก็อยู่ร่วมกันค่ะคอย support กันจนมาถึงทุกวันนี้ได้ค่ะ